จากประสบการณ์กว่า หนึ่งร้อย ปีของ BlueScope ออสเตรเลีย สู่ผู้นำการผลิตเมทัลชีทในประเทศไทยมากกว่า ยี่สิบแปด ปี เรามุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่งมอบสินค้าที่ดี มีคุณภาพไปแล้วกว่า ห้า ล้านตัน เทียบเท่าหลังคาบ้านจำนวน สิบหก ล้านหลัง หรือโรงงาน แปดแสน กว่าโรง ซึ่งคิดเป็นพื้นที่หลังคาทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร หรือใหญ่กว่าพื้นที่กรุงเทพทั้งหมด การันตีด้วยผลงานระดับ Iconic Project มากมาย ที่สถาปนิกชั้นนำและผู้ออกแบบมืออาชีพจำนวนมาก เลือกใช้ BlueScope เป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบก่อสร้าง ได้รับการยอมรับทั้งเรื่องคุณภาพ การรับประกัน ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย ครองใจเจ้าของโครงการขนาดเล็ก ไปจนถึงเมกะโปรเจกต์ระดับประเทศที่ทุกคนคุ้นเคย BlueScope คุณภาพที่พิสูจน์ได้จริง